ขอความสงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูด กันถึงเรื่อง ความถูกต้อง ระดับพระอรหันต์ พระอรหันต์ มีความถูกต้องถึงที่สุด เรียกว่า สัมมัตตะ ซึ่งแปลว่าความถูกต้อง มีอยู่สิบประการด้วยกัน มีอะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือความเห็น ที่ถูกต้อง เห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา ประจักษ์อยู่กับพระนิพพาน สิ่งที่เรียกว่ากิเลส ความทุกข์ อาสวะ ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกต่อไป คำว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่รู้จำ ไม่ใช่รู้คิด <coughs> แต่เป็นความรู้ที่สามารถ เอาชนะกิเลสตัดความทุกข์ได้จริงๆ โดยเฉพาะระดับพระอรหันต์ เห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา ประจักษ์ชัดอยู่กับพระนิพพาน ชนิดที่เสถียรถาวร ทีนี้ประการที่สอง สัมมาสังกัปปะ ก็คือความคิดที่ถูกต้อง เป็นความคิดที่บริสุทธิ์ เป็นความคิดที่ อิสรภาพเสรีภาพ ไม่มีกิเลสเข้ามาเสียดทาน คิดด้วยจิตว่าง คิดด้วยจิตที่เป็นนิพพาน บางคนในเข้าใจผิด คือเข้าใจว่าถ้าคิดนี่เป็นกิเลส ที่จริงความคิดนั้นเป็นธรรมชาติกลางๆ ถ้าคิด ด้วยความรู้ความฉลาด คิดด้วยสัมมาทิฏฐิ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ เป็นความคิดที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะระดับอรหันต์ เป็นความคิดที่บริสุทธิ์ถึงที่สุด เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ทีนี้ประการที่สาม สัมมาวาจา ก็คือการพูดจาที่ถูกต้อง พระอรหันต์ มีคำพูดที่ถูกต้องถึงที่สุด พูดจริง มีประโยชน์ ไพเราะอ่อนหวาน ถูกกาลเทศะ คำพูดประกอบด้วยความเมตตา ทีนี้ประการที่สี่ สัมมากัมมันตะ ก็คือการกระทำทางกายที่ถูกต้อง พระอรหันต์มีกิริยามารยาททางกายทุกกิริยาบถ ถูกต้องเรียบร้อยงดงาม ทีนี้ประการที่ห้าสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพ ในทางที่ถูกต้อง พระอรหันต์ เลี้ยงชีพในทางที่สุจริตถูกต้องถึงที่สุด คำว่ามิจฉาชีพ แม้น้อยนิดไม่มีสำหรับพระอรหันต์ ทีนี้ประการที่หก สัมมาวายามะ ความภาคเพียรที่ถูกต้อง <coughs> เพียรชนิดที่ไม่ต้องเพียร ความเพียรของพระอรหันต์ ใช้คำว่าเพียร ชนิดที่ไม่ต้องเพียร การเห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา ประจักษ์อยู่กับพระนิพพาน ชนิดที่เสถียรถาวรกิเลสไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกต่อไป นั่นแหละคือสุดยอดของความเพียร ทีนี้ประการที่เจ็ด สัมมาสติ ความไม่เผลอที่ถูกต้อง ไม่เผลอ เห็นแจ้งอยู่กับพระนิพพาน ใช้ความคิดก็ประกอบด้วยสติ การพูดจาก็ประกอบอยู่ด้วยสติ การ ทำหน้าที่ทางกายก็ประกอบอยู่ด้วยสติ เลี้ยงชีพก็ประกอบอยู่ด้วยสติ ถึงที่สุด เรียกว่าสัมมาสติ <coughs> ทีนี้ประการที่แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งใจที่ถูกต้อง ความตั้งใจระดับพระอรหันต์ แน่นอน หน้าที่ในส่วนตนเรียกว่าอยู่จบพรหมจรรย์สิ้นกิเลส มีหน้าที่ก็เพื่อผู้อื่น ฉะนั้นตั้งใจ ใช้ความตั้งใจ ในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ ทีนี้ประการที่เก้า สัมมาญาณะ ความรู้ ที่ถูกต้อง โดยเฉพาะก็คือรู้แจ้งอยู่กับพระนิพพาน รู้แจ้งอยู่กับสุญญตา เป็นญาณเป็นความรู้ถึงที่สุดระดับพระอรหันต์ สิ่งที่เรียกว่ากิเลส อนุสัย อาสวะ ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกต่อไป เพราะว่ามีญาณมีความรู้ถึงที่สุด นั่นเอง ทีนี้ประการสุดท้ายก็คือที่สิบ สัมมาวิมุตติ ความหลุดพ้น ที่ถูกต้อง ก็คือจิตหลุดพ้นเข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นอมตะธรรม ภาวะแห่งความไม่ตาย ไม่ใช่หลุดพ้นไปอยู่กับอาตมัน ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าหลุดพ้นผิด เป็นมิจฉาวิมุตติ แต่ในทางพุทธศาสนา หลุดพ้น เข้าถึงอมตะธรรมก็คือพระนิพพาน ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ว่างจากอัตตาตัวตน เรียกว่าอนัตตานั่นเอง เป็นอันว่าความถูกต้องระดับพระอรหันต์ มีความถูกต้องถึงที่สุด ที่เรียกว่าสัมมัตตสิบนั่นเอง การพูดธรรมะก็คงยุติ ไว้เพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ เจริญในธรรมจงมีแด่